สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ FC ของน้องโจโตอินนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ต้นปีนะครับ ก็ขอให้ลูกค้านะครับ มีความสุขมากๆครับ ขนเงินขนทองนะครับ ร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับผม เช้านี้เลิกดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องโจโตอินนะครับ วันนี้นะครับ น้องโจนะครับมาส่งรถนะครับ Ford Wildtrak นะครับ 6AT นะครับ4x2 นะครับ ในราคานะครับ 189,000 บาท ไม่ขายครับ ขายในราคา 999,000 บาทครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ นี้เป็น 6AT นะครับ 4x2 นะครับ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันนะครับ ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ เฉลี่ยนะครับ วิ่งประมาณ 14.5 กิโลลิตรครับผม ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับน้องโจนะครับจัดเป็นแรนดอมให้นะครับ พร้อมกับชุด Victor นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าอาจจะสงสัยให้สีมันแปลกๆนะ น้องโจ wrap สีให้นะ ไม่ธรรมดานะ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะ ด้านหน้านะครับ เราใส่ให้นะครับ เป็นกระจังแรนดอมนะครับ จะเป็น FORD นะครับ เหมือนลักษณะ FORD ผสมกับ Victor นะครับ มันจะมีเส้นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดแดงนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดของ Victor นะครับ เราทำเป็นสีเทาแลมโบนะครับ ตัดดำให้เลยนะครับ มันยังมีความทรงเป็น Wildtrak นะครับ segment นะครับ สีรถสวยๆแบบนี้นะครับต้อนรับปีใหม่ให้นะครับ ด้านข้างครับ ตัวนี้น้องโจใส่เป็นครอบไฟหน้าให้นะครับ จะเป็นไฟซีแรมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างครับ ซุ้มล้อครับ Victor ครับผม segment ของตัว Victor เลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้น้องโจจัดโตโยไทให้นะครับ ขอบ 18 เนาะตัวนี้จะเป็นตัวยาง AT นะครับ all terrain นะครับ รัดด้วยนะครับ 265 นะครับ 65R18 นะครับ segment แบบนี้หล่อๆแบบนี้ยางมียี่ห้อดีๆ แบบนี้นะครับน้องโจจัดให้นะครับ เนี่ยพอมันใส่ 18 มันก็ดูสวยอยู่นะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างน้องโจก็จะมีครอบนะครับ เบ้ามือกันรอยนะครับ ในกรณีลูกค้าใช้งานนะครับ มันจะไม่เป็นรอยรถนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ราวหลังคาน้องโจก็ wrap ใสให้ ไม่ใช่ wrap ใส wrap สีให้ด้วยนะครับ เป็นสีเทาดำแลมโบเลย หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังครับ น้องโจจัดให้เป็นตัว Outlander ทรงปืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงปืนคู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟแบบ LED ให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายครับ น้องโจจัดให้นะครับ เป็นพวกครอบไฟนะครับ พิเศษเหมือนเดิมครับ ด้านหลังนะครับกันชนเหล็กนะครับ โจใส่ให้เป็นของตัวแฮมเมอร์นะครับ พร้อมตัวห่วงลากจูงนะครับ เป็นสีแดงนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ พิเศษขนาดนี้นะครับ ติดต่อน้องโจโตอินได้นะครับ 061-224-2653 นะครับ น้องโจอยากดูแลนะครับ อยาก take care เหมือนครอบครัวนะครับ ดูแลดุจญาติมิตรเลยนะครับ เป็นเซลล์ระดับมือฉมังเหมือนเดิมนะครับ จัดให้นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ พร้อมสีเทาแลมโบพร้อมชุดแต่ง Victor ล้อแม็กออกไปนี่คือไม่อายใครแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทรเลยนะครับ หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะครับ ทางช่องทางด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งมอบรถลูกค้าต่อนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ